แล้วก็ลงหมูไปเลย นะครับครึ่งกิโล ตามด้วยมันหมู1 ขีดนะครับ นวดให้ ระหว่างมันหมูกับ ตัวหมูบดเข้าก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจะใช้เป็นหมูเป็นหมูเด้งนี่นะฮะ รวมด้วยก็ได้นะครับใส่ไปด้วยก็ได้ โอเคพอเข้าเลยนะครับเราก็มา ลงรสชาตินะครับ รสชาติก็ลงได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะ รอบเดียวเลยนะครับ นวดให้เหนียวก่อนนะครับ เราก็มาลง ไข่ไก่1 ฟองลงไปเลยครับ ก็นวดซ้ำเลยนะครับ นี่นะครับก็จะคลายตัว นิดนึงหลังจากใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็นวด เราก็จะมีน้ำแข็งนะครับนี่ครับเป็นน้ำแข็งเกล็ดเล็กนี่นะฮะ ใส่ไปเลย แล้วก็นวดซ้ำนะครับ ตอนเราใส่น้ำแข็งครับนวดไปเนี่ย หมูโดนน้ำแข็งโดนความเย็นเข้าไปก็ จะคลายตัวนะครับ นี่นะครับ พอเรานวดน้ำแข็ง ไส้ก็จะคลายตัวมาอย่างนี้นะครับก็จะนุ่มมากขึ้นนะครับนี่นะฮะแล้วเราก็มาลงแป้งมันของเรา ลงไปเลยนะครับ แล้วก็นวดซ้ำลงไปก่อนนะครับ พอเราใส่แป้งมันนะครับไส้เราจะเหนียวขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะมาเติม เป็นน้ำมันงา2 ช้อนชานะครับ เพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยพริกไทยป่น แล้วก็นวดซ้ำนะครับ ครับนวดให้เข้ากัน เราก็จะเพิ่มความเหนียวนะครับด้วยการตบไส้นิดนึงนะครับให้ไส้แน่นไส้ นี่นะครับ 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 เท่านี้ไส้เราก็ได้แล้วนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ ใช้หมูนี่นะครับไส้หมูเรา ใช้มือเนี่ยปาดไปเลยนะครับ แล้วเราก็ไปทาไข่กันเลยครับด้วยการ ไข่ ทาลงไปนะครับบางๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ชุบงาของเรา ลงไปเลย เท่านี้ก็ได้แล้วครับ